สวัสดีครับผมป๊อดเด็กวัดแก้วนะครับ วันนี้ผมก็มีหลวงปู่ทวดนะฮะวัดห้วยมงคลนะครับ เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่น่าเก็บสะสมมากๆนะฮะรุ่นลายเซ็นหลังหัวใจราหูนะครับผม รุ่นนี้นะครับได้มีการเก็บไว้ใต้ฐานหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่นะฮะเป็นเวลานานถึงสามปีนะครับผม เป็นหนึ่งในรุ่นปาฏิหาริย์อันลือลั่นนะครับเมื่อปีสี่เก้านะฮะได้รับพระราชทานนะครับไฟพระฤกษ์จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับผม พิธีมหาพุทธาภิเษกนะฮะทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาวดีนะครับเสด็จทรงเป็นประธานในมันในวันที่ยี่สิบห้านะฮะธันวาปีสอง สองห้าสี่เก้านะครับผม และก็มาปลุกเสกอีกหนึ่งรอบนะครับในวันที่สิบสามเมษายนปีห้าหนึ่งนะครับเป็นพิธีปลุกเสกใหญ่นะครับผม ใช้ พระที่เข้าร่วมพิธีปลุกเสกนะครับผม ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด รูปนะครับนั่งอธิษฐานจิตปลุกเสกนะครับเป็นวันครบรอบสี่ปีนะครับ ก็มาดูเนื้อหากันเลยนะครับ นะฮะดูจาก พิธีแล้วนะครับโอ้โหแล้วได้รับพระราชทานเพลิงพระฤกษ์จากในหลวงรเก้าของเรานะครับ ก็น่าแค่นี้ก็น่าเก็บแล้วครับผม แล้วความพิเศษของวัดห้วยมงคลนะครับที่ขาดไม่ได้เลยคือมวลสารนี่เขาใส่จัดจ้านมากนะครับผม ถ้าอันนี้ทำแบบวิธีโบราณนะครับพิธีทำเอ่อขั้นตอนการทำเนี่ยการสร้างเนี่ย สร้างเหมือน หลวงปู่ทวดวัดช้างให้ปีเก้าเจ็ดเลยนะครับผมใช้วิธีการทำแบบกดมือนะครับกดมือ นะครับดูความจัดจ้านนะครับ นะฮะแล้วก็ใช้ผงร้อยแปดนะฮะใช้ว่านเนื้อร้อยแปดนะครับผม ใช้ว่านร้อยแปดชนิดนะครับอ่าว่านร้อยแปดชนิดนะฮะหน้าตานี่คมชัดมากเลยนะครับองค์นี้นะครับผม ตอนนี้ราคาก็ยังไม่แรงนะครับถ้าเพื่อนๆอยากได้นะครับพระดีๆพิธีใหญ่ๆในราคาที่ย่อมเยานะครับลองไปหาเก็บดูครับ หลวงปู่ทวดพิมพ์พระรอดรุ่นลายเซ็นหลังหัวใจราหูครับผมวัดห้วยบางคนนะครับผม ของดีวัดห้วยมงคลนะครับผมและตอนนี้นะฮะ ก็หลายๆท่านก็เริ่มเก็บนะครับ พระรอดพระของขวัญของวัดห้วยมงคลนะฮะแต่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ได้รับความนิยมนะครับ เนื่องจากเป็นพิธีที่ใหญ่มากนะครับอืมนะครับ ดูครับ เนื้อหานี่ พอๆกับ เก้าเจ็ด ของวัดช้างให้เลยนะฮะเนื้อว่านนะครับ มีส่วนผสมที่ใกล้เคียงมากๆนะครับ โอเคนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับหรือใครมีพระของขวัญ ที่เป็นวัดห้วยมงคลนะฮะลองมาดูนะครับว่าใช่รุ่นนี้หรือเปล่านะครับปี สี่หนึ่งเอ้ยปีสี่เก้าหรือเปล่านะครับ ถ้าใช่ก็ เก็บรักษาดีๆนะครับเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่มีอนาคตแน่นอนครับ